โอเค โปรแกรมวันนี้เราต่อจากครั้งที่แล้ว น่าจะได้ฟักไข่ของเจ้า Indominus Rex นะ ใช่ ไอตัวนั้นที่ไปจับมา ก็ โหเล่นมันสุดยอด ดีมาก วันนี้เราจะมาฟักกันไม่รู้ว่าจะได้เลเวลเท่าไหร่เดี๋ยวจะเป็นการสุ่มไม่รู้เลยเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็มีไฮบริดที่เราจะจับกันวันนี้ ใช่ วันนั้นเราไปเจอกันที่บาร์เรดวูดนะ เป็นไฮบริด ทรงเหมือนไทยมากใช่เดี๋ยวเรามาดู detail ของมันกันไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไง โอเค เริ่มจากการฟักไข่เจ้า Indominus Rex ก่อนเลยนะ
มาแล้วสวัสดีนะอ่านไม่ได้นะครับผมแต่เป็นที่จำไม่มีมังกรนะ เราไปเล่นแบบว่าแบบไม่ได้
โหมันใช้ด้วยกันได้ gen 1 gen 2ไม่ว่ากัน วิธีการฟักของเขานั้นค่อนข้างที่จะพิเศษหน่อยนึง ต้องใส่เข้ามาในนี้เท่านั้นด้วย turn on ยัง อ๋อ ยังไม่ turn on โอ้ โอเค ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มันจะออกมาเลยปะวะ ไม่หรอกมั้ง หลังจากการกลับมาจากการจับเจ้าไฮบริดผมว่าน่าจะได้พอดี โอเค ฟักทิ้งไว้เลยแล้วกันไม่มีตัวอะไรที่น่าสนใจเลยนะ โอเค เข้าป่าเรดวูดเลยแล้วกัน ป่านี้ต้องระวังให้ดี มันมีเสือทาราโคลิโอนะ พร้อมที่จะตะปบเราเสมอ ไม่เข้าดีกว่าเปลี่ยนใจ แต่เสียดายอยู่ที่ใจร้ายโอ้ โหใส่โอ้โหไหลหูเลยทีนี้ เอ้า ถ้าปกปิดความสวยนั่นทำไมอ่ะ250อีกแล้ว เจ้าเลเวลไม่เกินนี้เลยจริงๆเด้อ โถ่เอ้ย Indominus Rex โชว์สีหน่อยได้ไหม เมื่อกี้สีเหลือง โอ้โห สีมิ้นท์ โอ้นะ Indominus Rex เหรอเอ้ย Indoraptor เอาว่าวันนี้ตัวเด็ดๆมาเกิดเยอะมาก อินโดนะ ไม่ใช่อินดอม อินโดแรปเตอร์ แต่อย่างเรื่อง เดี๋ยวไว้เลเวลน้อยมากโคตร <coughs> แต่ว่าไม่ใช่เป้าหมายของเรา เป้าหมายของเราคือไฮบริดแล้วก็มันอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าจะไม่ผิด โอ้นี่ไง เจอตัวละ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ โอ้โห แล้วมันเท่จะจัดเลยอ่ะ เป็น Juggernaut นะ เอาว่ะ Juggernaut สักอย่าง something 450 ดูสิ ขอเปิดกล้องนิดนึง 450 ก็โอเคนะ ไม่แย่ ไม่แย่ โห เป็นล้านเลยเหรอ
เป็นล้านเลย
แต่ว่าแต่ละตัวตรงนี้ก็โหดๆทั้งนั้นเลย ผมว่าเรายิงปุ๊บล่อมันลงไปแล้วก็ยิงบนนี้ โอ้โห เพออย่างเฟก ปึ๊บ เบรกเลยเบรกเลย โอ้แม่นโคตรรอเลยรอเลยหล่นแน่หล่น รอลงมาก่อนรอลงมาก่อน พัดลงวะ แบบนั้นเข้าทางฉันละ ร้อยทั้งร้อยมันน่าจะตีฉันไม่ถึงโอเคตัวนี้ไม่น่าจะต้องใช้กับดัก งาน easy ขอบใจคุณนกมากเดี๋ยวเรียกใช้บริการอีกไปกลับบ้านไปก่อนโอ้โห เท่ไปมากเกินซัดเลยแล้วกัน โอเคต้องพยายามยิงที่ตัวแต่หัวมันใหญ่มากอะ เห็นปะ มันหัวบังอะ เอ้า แบบนี้คุยทั้งวันยังได้นะ ติดแบบนั่น ขอยิงตัวได้ไหม โอเคฉลาดเหมือนกันเจ้า เฮ้ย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 เกิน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  ขึ้นได้ก็เกินไปอ่ะ <laughs> แค่นี้ยังยิงไม่โดนเลยอ่ะ โอ้โห จะหนีไปไหนอ่ะไม่อยู่ไม่เฉยเหรอไอ้หมอนี่ โดนเขาให้เป็นไงขอดูค่าสลบมันขึ้นเร็วไหม โอ้แป๊บเดียวก็ไป 20,000 แล้วอ่ะ โอ้โหแล้วก็ลดเร็วด้วยอ่ะไฮบริดทุกตัวมันลดเร็วหมดเลยปะเนี่ยโอ้โหมันลดเร็วเกินไม่ได้อ่ะทุกคน ข้าว่าต้องใช้กับดักสถานเดียวเลยนะไม่งั้นเราไม่ได้มันแน่เวลามันหนีตะเลิดตายเถอะโอเคเอาล่ะเปลี่ยนแผนกันนิดนึง รอมันเข้ามาเดี๋ยวรอแบร์แท็บไว้ก่อนแล้วโอเคโก้ปึ๊บ ดังตึกดังตึก โลดมาโลด หวังว่าแบร์แท็บจะเอาเจ้าอยู่นะตัวเจ้าใหญ่เบ้อเร่อสักขนาดนี้อ่ะ ทำไม เดินแบบนั้นอ่ะ โอ้หายโกรธแล้วเหรอหายโกรธง่ายจัง มันเดินช้าขนาดนี้ข้าว่าฉันไล่ได้ พุ่งไม่ช้าแล้ว ตามมาดิสู เข้ามอนเข้ามอน เอาหายโกรธอีกแล้วอ่ะอุ้ยตัวอะไรอ่ะเท่มากแต่ว่า ขอเฮ้ย ซัดมันอาเจนอุ้ยมัน skill อะไรของมันอ่ะเกินไป โอ้ยโอ้ย อาเจนทำอะไรสักอย่างตีหน่อย อุ้ยอุ้ย ไหวปะเนี่ยต้องไหวสิจะต้องไหวเฮ้ยมันไอ้นี่มากอ่ะดูนี่มันกัดอาเจนเราอ่ะ passive ก่อน passive ก่อน กลับมาก่อนกลับมาก่อน ฮึบ มันมีท่าอะไรอ่ะเหยียบคนเหรอ ชอบเหยียบคนเหรอชอบเหยียบคนเหรอ ทางนี้เลยคุณเพ่ เอ้ายิงไม่โดนอ่ะอุ้ยมด โอ้ยมารผจญเยอะมากข้าคิดถูกไหมเนี่ยมาเล่นตรงนี้เนี่ย โอเค โอ้ดูดิมันฉลาดโคตรอ่ะ มันหนีอ่ะ ข้อดีก็เลยก็คือมันไม่มี skill นะไอ้หมอนี่ ฮึบ นี้เด้อ ฮึบเข้ามาเลย โอ้มัน เดี๋ยวไม่ใช่แบบนี้นี่ โอ้โห เกินอ่ะเกินไปมากนิดเดียวเลยโอ้แบแท็บก็เอาพี่แกไม่ลงจริง คิดไม่ออกเลยทีนี้มึงเลยไปไม่เป็นเลยอ่ะ เอาโอเคเดี๋ยวผม ลงมอดลูกดอกยาสลบก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาจับพี่แกโอ้โหหมอนี่มันโหดจริงผมว่าถ้าวิ่งกับพี่แกแล้วค่าสลบเป็นล้านขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นละเดี๋ยวข้าไปผลิตลูกดอกยาสลบของมอดมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะมาจับวันนี้ไม่สำเร็จว่ะจับไอ้หมอนี่ วันอื่นเดี๋ยวฉันจะไปล้างแค้นแน่รอเลย <laughs> โอเควันนี้ขอยอมแต่โดยดีก่อนแล้วกัน โอ้ท้ายของจูราสสิกไหมล่ะยังไม่เคยจับเลย น่าจะเกิดง่ายเดี๋ยวข้าขอเลเวลเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ125น้อยมากเลยเลเวล ตัวนี้ตัวหนึ่ง โอ้ยไอหมอนี่เลเวลเกือบจะ max เลยนะเนี่ยเจ้าอยู่ตรงนี้แหละอาเจนเดี๋ยวข้าขอไปวิ่งเล่นกับ คุณไทรก่อนแล้วกันนะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันวิ่งเร็ว <laughs> วิ่งเร็วเกินไปมากอะเห็นปะจูดเลยเมื่อกี้ โอเค เอาใหม่นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอแป๊บเดียว มาเลยยาวไปยาวไป เลเวล700 จูราสสิกไทร เพลงมา
ไม่รู้ว่ามังกรไหนเดี๋ยวดูก่อนนะเล่นในคอมอะไรน่าจะมังกรในโทรศัพท์
หนีแบบนั้นแสดงว่าใกล้แล้ว หลอกปะเนี่ย เฮ้ยไม่น่าหลอกหนีไกลสักขนาดนั้นโอ้ยโดนด้วยเหรอ แม่นโคตร มันชาร์จแล้ว นี่ไง เฮ้ย เย้ โอ้โหไม้หักเลยนะ นี่ไงโดนเขาให้ มันจะลดสลบจริงปะเนี่ย ฮึบ จะหนีไปไหนหนีลงน้ำอีกแล้วว่ะไอ้หมอนี่หนีไปไหนไม่รอดแล้ว ซะโดยดี ยอม ซะโดยดีตรงนั้น ปัก เอาไม่โดน นี่คงให้ยังไงล่ะโดนเข้าไป เรียบร้อยเอาว่าไทรเซราทอปโมเดลของจูราสสิกเลเวลตั้ง700ดีอย่างโคตรเอ้าตื่นแล้วเหรอ เร็วโคตรโอเคเยี่ยมเลยทำไมตอนเจ้าวิ่งไล่ฉันเจ้าวิ่งเร็วโคตรเลยอ่ะ โอ้มัน อารมณ์เหมือนแรดนะตัวนี้ ยิ่งวิ่งยิ่งกด shift ค้างนี่มันจะวิ่งเร็วโอเค โอเคฟาร์มเบอร์รี่ได้ด้วย โอ้โหฟาร์มเบอร์รี่ดีโคตร เยี่ยมอย่างสุดแต่ว่าขอรีวิว skill ของเขาการคลิกซ้ายนะ โอ้เหมือนจะเป็นการชาร์จเหมือนไทธรรมดาเลย โอเค โอ้โหเอ้ย skill มีแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ โอเค น้อยมากโหข้างหน้าเป็นบอสว่ะ โอ้แต่เลเวลน้อยนะข้าว่าข้าทำได้ อัด damage เลย โอ้โห <laughs> มันซัดโหดโคตรชาร์จเลย โดน โดนแน่มึง โอ้โหจะแวะขี้ทำไม นี่ไง 7,000 เรียบร้อย ลอยละลิ้ว ปิ้วๆไปเลย ฟัดก่อนเลยพวกนี้ นี่ไง มันดุมาก กระเด็น กระเด็นกระโดนหุยดูมันเยอะเกิน หมดหรือยัง โอเคเธอดีก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยฟัดเข้าให้ เอาละ ไทย เขาว่าแถวทำได้ทีเร็กซ์ตรงนั้นเลเวลอยู่ที่เท่าไหร่ดูก่อน75เองอ่ะไม่เยอะ ไปเลยซัดโลด โอ้ยโดนกัดตูดด้วยนะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กลับมาก่อนตั้งหลักกลับมาตั้งหลักก่อน เอาใหม่เอาใหม่ไปโลดโดนแน่มึง ไม่มีอะไรขวางกั้นแล้วก็ไม่มีตัวอะไรข้างหลังโอเค ทีเร็กแล้วคำรามไม่ได้ช่วยนะ นี่เขาให้ ครับ เอ้า อะไร อะไร โหกากอยไหมตัวนี้คือเดอะแบกแห่งการลงบอสเลยนะ กากอย เลโอซอรัสเหรอ ปิ้ว โอ้โห แม่นโคตร อุ้ยไม่ได้แม่นดอกเดียวแล้วทีนี้ เริ่มละ เริ่มกลับมาแล้วอาการ เฮ้ยมันหนีแล้วเหรอ น่าจะหนีแอะแอะฉันว่า เอ้า หายไปแล้วอ่ะ อ๋อ ไปอยู่นู่น โอ้โห วิ่งซะเร็วเลย โอ้โห โดนด้วย โอ้ แล้วหลับเลย แม่นโคตรช็อตนี้ kibble ไม่รู้ว่าชอบอันไหน ให้ทุกอันเลยแล้วกันเด้อ ฉันว่าเราทดสอบพลังแพนด้าแดงไหม เห็น raptor ไหม ผมว่าเราสามารถรอดจาก raptor ว่ะ พลังแห่งแพนด้าแดง อาจจะช่วยแบบ ช่วยได้ไง เขาบอกว่าคนที่สวมแพนด้าแดงไว้ที่คอนั้น ตัวที่เป็น aggressive จะแบบว่า จะเห็นใจเรา เฮ้ยจริงเนี่ย ว่าเรายังไม่ใกล้พอวะ เฮ้ยมันคือ อ๋อโอเค ความเทสแล้ว โอ้ยดีโลไม่ได้ผลไง raptor อาจจะได้ มันไปกัดตัวอะไรอ่ะ เออโดนเขาลุมซะ ตายไหมเนี่ย เฮ้ยนี่มันไม่กัดจริง มันสู้กับ คอมปี้เหรอ เอาว่าพลังแห่งแพนด้าแดง สุดอย่างโคตร ใช้ได้จริง ใช้ได้จริง ยกเว้นดีโลนะ ดีโลบอกไม่เนียนนะ ฉันเห็น เฮ้ย มันไม่กิน kibble เลยเหรอ โอ้ไม่กินจริง มันกิน crop อันนี้ ให้ตายเถอะ นี่ไม่งั้นได้ไปแล้ว เราก็ไม่ได้จอดดูไง โอเค ได้มาอีกหนึ่งตัว แฮตเอกเหรอ โอ้ ต้องกดก่อน โอ้โธ่เอ้ย ไม่รู้ โอ้ยแล้วไงอะ เฮ้ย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 ยังไงอะ มาแล้วออกมาแล้ว แล้วไงต่อ โอ้โห โอ้โห แล้วมา700นะ เป็นเบบี้น่าจะเป็นตัวเมียนะ เอาว่า โอ้โห ไม่งั้นมันได้ตั้งนานแล้ว ความจริงอะ โฮลี่ชีน่ารักมาก ต้องเอาเนื้อให้พี่แกกินก่อน ไม่งั้นเราโดนมันกินแน่ โอ้โตเร็วโคตรตึบโตแบบตึบตึบตึบเลยอ่ะข้าว่าต้องทำแนนนี่แล้วอ่ะมันจะได้มีค่า imprint ไง โอ้โตแล้วโห โอ้โตเร็วโคตรเลยอ่ะ นี่คือ Indominus Rex ต้นตำรับต้นฉบับเท่อย่างโคตร ได้ไหมโอ้นี่ไงเมดได้จริง ไหนขอดูหน่อยโอ้ได้ด้วย โอเคโอเค <coughs> และแผนของเราก็อัปเดตเลยแล้วกันแผนของเราพังพินาศไปแล้วการจับเจ้าไทรเซราทอปตัวนั้น ตอนแรกจะวางกับดักนะแต่ว่ามันขวิดกับดักเราทีเดียวอะพังพินาศไปเลยอะหรือว่าลองอีกทีหนึ่งดีชัดผมว่า ลองอีกทีก็ได้ เมื่อกี้เราอาจจะแบบอยู่ใกล้มันเกินไปไง ปึ๊บโหแล้วไข่มาแล้วไง โอเคไข่อันนี้น่าจะต้อง อาจจะต้องฟักแบบปกติ ทราบ แต่ว่ายังหรอกนะเดี๋ยวรอแนนนี่ก่อนแล้วกัน disable ไปก่อนขออีกทีนึงแล้วกันนะผมว่า น่าจะได้ว่ะเราต้องล่อมันแล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้มันเลยอ่ะ เจอตัวเจอตัว ว่าแต่มันไม่ทำร้ายใช่ป่ะคนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะทำปะวะ อย่า โอ้ไม่ทำ อุ้ยโอเคเลยงั้น เราไม่ต้องไปล่อมันแล้วผมว่า ฮึบ โหไอ้มด พักเบรกก่อนไม่ได้เหรอ ยังไม่หยุดยังไม่หยุดตาม เวลาหน้าเสียวหน้าขวานขนาดนี้ยังมีเวลามาตีกันอีกตีก็ตี <laughs> ตีก็ตี มาโอเค ฮึบดัก ดัก ดัก ฮึบ ได้ปะ มาตรงนี้จะโบ โอ้ย ฮึบ <laughs> มาตายน้ำตื้นแบบนี้จริงๆเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะโอเมก้าเร็กเหรอมาอยู่ข้างหลังได้ยังไงอ่ะงงเลยอ่ะ เฮ้ยจะเอากันจริงเหรอ เฮ้ยมันสู้กันจริงๆ โอ้โหลีชีดไม่นะฉันดันไปขังมันเอาไว้อ่ะ ไปคุมกำเนิดมันเอาไว้อีกโธ่เอ้ยเราต้องช่วยมันเราต้องช่วยมัน ปลดปล่อยมันออกจากพัฒนาการ กลับบ้านไปก่อน หุย เอ้ากินกันเองเหรอ มีทั้งสองตัวเลยเฮ้ยมันเอาจริงอะมันซัดโอเมก้า หมอบเลยอะเมื่อกี้โอเมก้าตายไปแล้วตัวหนึ่งใช่ปะมีสองตัวเลยเหรอ ฉันต้องช่วยมันฉันต้องช่วยมันขวิดเข้าไปแบบนั้นสวยโดนปะโดนอยู่ปะ ดีโคตร แบบนั้นสวยแล้วทำไมตอนแรกมันตีไดโนเกตเราแตกไปเลยวะควิดอีกควิดอีกควิดอีก แบบนั้นอีกสวย สวยยิ่งโคตรสู้ได้เจ้าสู้ได้ไทย เอามัน เออ ไม่มีเนาะไม่มีตัวใช่ปะ โอเค เชียร์มวยเลยอันนี้ผมเชียร์ไทยสุดใจดิ้นถ้าเจ้าผ่านนี้ไปได้นะเจ้าจะเป็นตัวที่วันๆกับนี่เลยอ่ะโอ้โห โอเมก้าเร็ก โอ้โห ไม่ตายเธอเหมือนเอาโอเมก้าเร็กสบายเลยไหวชิวแน่สวยซัดเข้าไป ค่อยๆค่อยๆแบบนั้นข้าขอจัดดิว เอ้าอันนี้เป็นปอนโต้เหรอ ไม่ใช่โอเมก้าเร็กเหรอ เมื่อกี้ฉันเห็นศพมันจริงๆนะ โอ้แล้วได้ชุดมาฟรีเลยมึงเอ้ย เยี่ยมอย่างโคตรเยี่ยมอย่างโคตร unlock tech ฟรีฟรี <laughs> นี่ไงสัตว์ให้ โอ้โหฟาร์มมันได้ element dust ด้วยเหรอเอ้ยได้ element ด้วยเหรอ โอเคมาเจ้าไทยเจ้าไทยเจ้าโหดมาก วันนี้เจ้าต้องมาเป็นของข้า เมื่อกี้กลับไปแล้วก็น่าจะเอาเขาเรียกว่าอะไรนะลูกดอกยาสลบมาพอดีเลยลืมเลยเอาละเอาละได้ทั้งวันวันนี้ต้องยิงไกลๆหน่อยยิงใกล้ๆเคยละ ไกลพอไหมน่าจะไกลพอแหละ โอ้โห ยังไม่ได้อ่ะสแลกขาดเลยอ่ะ แล้วค่าสลบพี่แกคือล้านกว่าๆไง วิ่งกับพี่แกไม่ไหวแน่ ค่าสลบมันขึ้นทีประมาณ3ประมาณสัก5,000โห เอาเป็นว่า พรุ่งนี้เราอาจจะต้องพรุ่งนี้แล้วกัน เราอาจจะต้องใช้ลูกดอกยาสลบ ที่เป็นหมอดนะช่วยแล้วโอเคยอมแพ้ไม่ได้จริงๆครั้งแรกข้าก็จะมาจับแล้วนะตอนต้นไลฟ์ เนี่ยสภาพเหมือนเดิมเลย แต่อย่างดีอันนี้เหลือให้ต้อง2อันตัวอะไรครับมันเป็นตัวไฮบริดนะตัวเนี้ยชื่อว่าจังเกอร์น็อตไหมตัวเนี้ย จังเกอร์นัทประมาณนี้นะ32เป็นตัวทดลองที่ผสม หลายๆตัวเข้ากันซึ่ง เราจะดู detail หลังจากที่เราจับได้เท่านั้นวันนี้ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันโอเคกลับบ้านกัน